ครับผมสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ที่ อี-มาร์ท นะครับเอ่อมีลำโพงรุ่นใหม่มาอีกแล้วนะครับเจ้ของอะไรเอ่ยเนี่ย
รุ่นนี้วันนี้เราจะมารีวิวตัวของ Kensonic นะคะ
Kensonic นะครับ
ตัวนี้จะเน้นเสียงเบสนุ่มๆหน่อยนะคะ
ครับผม
อ่า ไม่ได้ ดังกระหึ่มบึ้มบั้มอะไรนักหนา
อ๋อ
แต่ก็เสียงดังนะ แต่ไม่ได้แบบแบบแบบบึ้มบั้มแต่เน้นเสียงเบสนุ่มๆอ่าเวลาคนอยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าออกไปเที่ยวไหนได้เหมือนกัน
อ๋อครับผม อืม
แต่ไม่ได้แบบ แรงปังๆอย่างนั้นไม่ใช่นะคะตัวนี้
อืมต้องบอกว่าเป็นแบตแบตในตัวใช่ไหมครับ
เป็นแบตในตัว อ่า ตัวนี้เป็นตัวรีวิวใหม่คือ ดอก แปดนิ้ว
อืม
สองดอก
ครับผม
ตัวนี้ดอกดอกแปดนิ้วสองดอก
เอ่อ แปดนิ้วสองดอกนะครับ
ค่ะ มีเสียงแหลมสองอัน เสียงแหลมสอง
ครับผม
ดอกเสียงกลางแปดนิ้วสองดอกเบสด้วยเสียงกลางด้วยนะคะ อ่า T ที ดับเบิลยู เอส ได้ นะคะ บลูทูธแฟลชไดรฟ์ เอฟ เอ็ม ได้เหมือนเดิมนะคะ
อืม
volume ไมค์ volume ไมค์ Acro ไมค์ volume เสียง นะคะ อี คิว อี คิว นี่อ่านจะเปิดเลยดีกว่า
อืม
อี คิว
สักครู่นะครับพบกันด้านหน้าเวทีนะครับสนุกสนานกันต่อนะครับกับ อาจารย์โอมนะครับ หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันปวด ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนผ่านความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
อ่าเรามาอธิบายใหม่อีกทีหนึ่ง
พระอาจารย์แก้ว
ครับผม
นะคะ เมื่อกี้แม่ค้าก็เป๋อๆนะคะ อ่า โหมดนะคะ เหมือนเดิมโหมดกดเข้าไป
ครับ อ๋อก็จะมีตัว
อันนี้ เอฟเอ็มเอฟเอ็ม
อ๋อเอฟ เอ็ม นะครับ
บอกมาแล้ว ไลน์ ใช้สายต่อคอม ทีวี ดี วี ดี นะคะ ต่อคอม ทีวี ดี วี ดี อะไรก็ตามใช้ใช้สาย
ใช้สายก็คือตัวนี้ครับผม
เข้าโหมดไลน์ นะคะ กดใหม่อีกทีหนึ่ง บลูทูธ
อืม
ก็จูนบลูทูธปกติเลยนะคะ
ครับผม
แฟลชไดรฟ์ดึงปุ๊บ เอามาเสียบได้เลยทันที
อืม
แฟลชไดรฟ์เสียบเลยแล้วก็เปิดเสียงได้เลย มันจะเป็น ยู เอส บี ขึ้น นี่ ได้เลยนะคะ
เบิ่งกะงามตามหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี
อ่า
เป็นบุญที่ลูกได้มา
มีไฟด้วยค่ะ มีไฟด้วย มีไฟด้วยเนาะ
ตั้งนะ
อันนี้จะ
เปลี่ยนไฟ
โมสาม
มีไฟกลางคืนก็จะ
อ่า
ต่อด้วย
สามารถปรับไฟ
อ่
คาถา
ได้นะครับ
า
บูชาหลวงพ่อ
ปรับช้าปรับเร็วนะครับ
อ่า ปรับได้นะคะมีไฟด้วยนะคะรุ่นนี้
นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเลขพันลา
ส่วนตัวนี้เป็นการแต่งเสียงนะคะ
ที่ขอ
อีคิว
มา
อี คิว กดเข้าไปปุ๊บ
ปัดเป่าความ
H คือเสียงแหลม
บอกพ่อ
แล้วก็หมุน เราเราชอบไม่ชอบก็เราหมุน
คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่า
กดอีกทีเสียงแหลม อันนี้เสียงเบส
ศิษย์หลวงพ่อ
พอ B เป็นเสียงเบส
ครับผม
นะคะ
รวย
อ่า อันนี้คือ twin twin บลูทูธ
ฝากใจโซโซ
สามารถ twin บลูทูธสองตัวได้
อ๋อ
ก็เหมือนกันก็คือ twin บลูทูธตัวหนึ่งไปตัวสอง
อืม
พอ twin เสร็จเปิดบลูทูธจะเป็นสเตอริโอวิ่ง
ก็คือมีสองตัวก็สามารถสามารถส่งเสียงหากันได้นะครับอ๋อ
ใช่ ใช่ twin บลูทูธกันได้โดย
ครับผม
โดยให้สองตัวดังเป็นระบบไร้สายนะคะ
อ๋อครับผมอันนี้ข้อดีนะครับ
ค่ะ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ไมค์ พี อาร์ ไอ ไมค์ พี อาร์ ไอ คือ เวลาพูดไมค์ แล้วเสียงเพลงตัดอ่าน
อ๋อ
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ
สวัสดีค่ะ
พุทธชิตา
เช็คหนึ่งสองสาม
สัพพโส พุทธพิธา
นะคะ เช็ค one check two
นรุตตโม
ทดสอบ
มหาลา
สวัสดีค่ะ
สัพพสิทธิ
สวัสดีค่ะ เช็คหนึ่งสองสามไอโคลมีนะคะ
ภวันตุเม
ปรับได้นะคะ
สา
เช็ค one check two พอเรากดไมค์ พี อาร์ ไอ เข้าไป
นะครับ
อ่า ใช่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นระบบที่ อ่า ไมค์ พี อาร์ ไอ ตัวนี้คือปุ่มที่
สวัสดีทีมงานทุกท่านค่ะตอนนี้นะคะทีมงานขออนุญาตเช็ค
ทำให้เสียงมัน drop ลงอ่าทำใหม่ทำใหม่นะ
sound สักหนึ่งผลงานเพลง
อ่าเนี่ย พอกดแล้วเสียงมันจะ drop ลงนะคะ ให้เสียงมัน drop ลงแล้วเราก็แล้วเราก็พูดนะคะ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ แต่ถ้าเกิดเราแบบ เอ๊ะ เราเสร็จงานแล้วพูดเสร็จแล้วเรากด
รวงสัญญาที่ดังแววมา
อ่านะคะเสียงมาเพลงมันก็จะขึ้นมานะคะ
จากสา ว มน
มันจะเป็นอีกระบบหนึ่ง
ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสายวาวนน้ำใจช่างเรียงเวียนวุ่นบอกเหมือนสัญญาเมื่อกาก่อนนั้น สัญญาฟังมนฤดูดอก
นะคะ ตัวนี้ก็ เสียบไม้นะคะพี่พศ
อ๋อมีที่เสียบไม้นะ
ตัวนี้เสียบไม้ด้วยนะคะ ตัวนี้เสียบไม้ไม้หนึ่งไม้สองได้สองอันเลยนะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ใส่การ์ดไมโครนะคะ ใส่การ์ดเล็กๆ แล้วก็ตัวนี้หิ้วไปไหนง่ายมากไม่ต้องรอลากหรอกหิ้วไปแค่นี้เลยนะคะ
คิวไปน้ำหนักก็โอเคนะครับ
เสียงดีๆไม่ไม่เบามากแต่ก็ไม่ได้หนักจนจนยกยกไม่ได้ถ้าเกิดลำโพงที่ยกปิ้วเปียวพี่ไม่ต้องฟังเลยค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
ไม่มีเสียงเบสเลยนะคะ
อ๋ออัน
ลำโพงต้องมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ
อันนี้อันนี้คือน้ำหนักเน้นเน้นให้เสียงดีนะครับผม
ใช่ค่ะ ดอกมันต้องมีดอกมันต้องมีแม่เหล็กไงคะ
อืม
แล้วอันเนี้ยแม่เหล็กมันก็จะหนักนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หนักจนหิ้วหิ้วไม่ไหวนะคะ
อืม ครับผมความสูงความสูงยังไงเจ๊อันนี้
ตัว เออใช่ลืมอีกแล้วพี่เบียร์เช็คก่อนว่าหนักกี่กิโลตัวนี้นะคะมันจะสูงนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องให้แม่ค้าวัดความสูง
เพราะว่ามันเป็นสองดอก
มี มีสองดอกนะครับผมตัวนี้นะครับ
นะคะ ตัวนี้สูงหกสิบสี่เซนหกสิบสามเซนนะคะ
ครับผม
หกสิบสามเซนกว้างยี่สิบสี่เซนค่ะ
ครับผม
ลึกยี่สิบสี่เซนค่ะ
อืมก็เรียกว่าเป็นเหมือนทรงกลมนะครับ
ทรงกลมๆนะคะ แล้วข้างหลังเราก็สามารถมีที่เกี่ยวใส่ไม้ได้
อ๋อตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับ
นะคะมีไม้ให้
อืม
มีไม้ให้ น้ำหนักห้ากิโลค่ะ
ห้ากิโลน้ำหนักห้ากิโลนะครับตัวนี้
ห้าห้ากิโลนะคะ
ครับ แล้วราคายังไงเจ๊ตัวนี้
ตัวนี้หน้าร้านอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
อ่าเหมือนเดิม ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่ามาจากรายการพี่พจน์คนยโส หนูให้ไป สองพันห้าร้อย บาทเลย
โอเคครับโอเคโอเคนะครับก็เรียกว่า
สองพันห้าร้อย บาทเลยค่ะพี่
เรียกว่าเป็นลำโพงที่มีไฟสวยด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับเจ้
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ